สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก๊อฟให้สินวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เราอยู่กับคันนี้นะครับผม Toyota Corolla Altis นะครับผม หนึ่งจุดแปด V Minor Change นะคันนี้รุ่นท็อปสุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าท็อปสุดเนี่ยมันมีอะไรใช้งานแล้วขับแล้วมันเป็นยังไงนะผมแต่ก่อนที่เราไปทดลองขับนะเรามาฟังข้อมูลก่อนนะผมคันนี้ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด V Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเลขไมล์ที่ใช้งานไป หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะฮะราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับผมคันนี้บอกก่อนนะออปชั่นให้มาแบบเยอะมากๆนะผมคือถ้าเอาตัว G กับตัว S Sport มารวมกันก็คือออกมาเป็นตัวนี้แหละนะแต่ว่าช่วงล่างของเขาจะไม่ได้ช่วงล่างใช้แบบเดียวกับ S Sport นะช่วงล่างของเขาจะนุ่มกว่านะผมเดี๋ยวค่อยไปลองขับกันนะครับผมอ่ะทีนี้ก่อนที่เราไปลองนะฮะเรามาดูโครงสร้างกันก่อนนะผมเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้นะผมสองคลิปที่ผ่านมาผมลืมพาชมโครงสร้างตัวรถไปนะผมอ่ะทีนี้เรามาดูโครงสร้างกันเลยครับ เรามาดูโครงสร้างของรถยนต์คันนี้กันนะครับผมโครงสร้างคันนี้เนี่ยเราต้องบอกก่อนนะว่าโครงสร้างสวยมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้านะฮะฝากระโปรงเนี่ยเคยถอดทำสีภายนอกมาแต่ด้านในไม่เคยทำสีนะด้านในจะเป็นของเดิมๆนะผมสติกเกอร์ที่เป็นแผ่นใสก็ยังอยู่นะครับผมเนี่ยสภาพสวยโครงสร้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุมซุ้มโช้คแก้มด้านข้างนะครับผมคานด้านหน้านะฮะสภาพเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนไม่มีการทำสีใหม่แน่นอนนะผมสภาพสวยมากๆนะฮะและคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะผมแรงม้าบอกเลยนะใช้งานทั่วไปเนี่ยเหลือเฟือมาพร้อมเกียร์ ซี วี ที ไอ เจ็ด speed นะผมมี Paddle Shift ให้ใช้งานด้วยมี Manual Mode ให้ใช้งานด้วยนะผมท่านใดที่ชื่นชอบในการขับรถนะฮะแล้วก็ไม่ได้ติดภาพลักษณ์ของรถสาธารณะนะมันเป็นรถที่น่าใช้และดูแลง่ายมากๆอะไหล่โคตรถูกนะครับผมอะไหล่ถูกมากๆจริงๆนะฮะท่านใดที่ใช้อยู่นะผมมาคอมเมนต์บอกได้ว่าการดูแลรักษาต่อปีต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะผมผมกล้ารับประกันเลยนะไม่สูงมากนะฮะคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่อรอบหนึ่งเอาจริงๆนะบางครั้งไม่ถึงพันด้วยนะผมเปลี่ยนไส้กงไส้กรองรวมเข้าไปก็พันต้นๆนะฮะคือประหยัดจริงๆนะผมเป็นรถยนต์ที่น่าใช้สุดๆไปเลยนะผมอ่ะนี่คือในส่วนของด้านหน้านะผมเรามาดูด้านข้างกันต่อนะฮะนี่ด้านข้างของเขานะผมโครงสร้างด้านข้างก็จะเป็นกระดูกงูเม็ดอาร์คนะผมที่เห็นได้ชัดเจนนะผมคันนี้เนี่ยไม่เคยชนด้านข้างไม่เคยชนด้านหน้านะผมไม่เคยทำสีแบบว่าทำสีแบบหนักๆแก้งานโครงสร้างอะไรพวกนี้นะแต่ถ้าเก็บสีเพื่อความสวยงามมีแน่นอนนะครับผมเอออันนี้ก็แจ้งกันตามตรงนะผมสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะผมเนี่ยเม็ดอาร์คเรียงกันสวยจับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันจะตรงกันนะครับมันจะตรงกันนะแล้วก็ตัวแผ่นเหล็กที่มันเป็น layer หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายดูที่หลุมอะไหล่เลยนะผมเพื่อความง่ายนะฮะเปิดมาคุณจะเจอยางอะไหล่นะผมเนี่ยยางอะไหล่เป็นล้อกระทะหลุมอะไหล่ต้องเป็นสีพื้นนะครับผมแบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คคุณจะเห็นได้นะครับผมซ้ายขวาจะเท่ากันนะครับผมสภาพจะสวยมากๆนะฮะแล้วก็ซีลกระดูกงูที่อยู่ด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมันจะไม่ได้เป็นสีเทามันจะไม่เป็นสีเดียวด้านนอกนะครับผมแล้วก็ดูรอยเจาะต่างๆว่ามีรอยเจาะการติดแก๊สไหมนะครับผมดูนะครับผมว่าตัวถังเนี่ยมันไม่เคยถอดไม่เคยแกะแล้วก็ไม่เคยมีการเจาะรูต่างๆนะผมไม่มีสีโปงสีโป๊อะไรเนาะสภาพสวยมากๆคันนี้ confirm เลยนะโครงสร้างเดิมมากๆแต่สีสันภายนอกอ่ะเคยเก็บงานมาแล้วนะผมอ่ะทีนี้โครงสร้างเราดูไปแล้วเราไปทดลองขับกันเลยครับ เราก็จะออกไปทดลองขับกันนะผมวันนี้รถจะเยอะหน่อยนะวันนี้เป็นวันวันพุธอ่าวันพุธนะผมที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะฮะ รถจะเยอะหน่อยถึงจะเคอร์ฟิวก็เหอะเออแต่รถมันก็เยอะจริงแหละ อาจจะขับเร็วไม่ได้นะครับผมอ่ะเรามาทดลองขับกันแล้วนะผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูสมรรถนะการขับขี่สภาพการขับต่างๆนานาเนี่ย เรามาดูออปชันกันก่อนนะผมนะออปชันของรถยนต์คันนี้เนี่ยเริ่มจากที่ด้านนอกเลยนะผมด้านนอกเนี่ยด้านหน้านะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า projector lens นะเป็นไฟหน้าที่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผมคือเป็นดีไซน์ที่ดูสวยขึ้นกว่ารุ่นปี สองพันสิบสี่ นั่นแหละคือคันนี้มัน minor change แล้วนะครับผมมันก็จะดูแบบดูหล่อขึ้นดูเท่ขึ้นนะก็ดูดีนะผมมี daytime running light นะผมและด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกให้นะผมในส่วนของการตกแต่งตรงช่องดักลมด้านหน้ากันชนเนี่ยก็จะเป็นสีเทาแบบเงานะครับผมเป็นสีเทาแบบเงามันไม่ได้สีดำด้านนะ คือถ้าเป็นรุ่นที่มันต่ำกว่านี้จะเป็นสีดำด้านนะผมแต่เนี่ยจะเป็นสีเทาที่มีการพ่นเคลียร์เงามานะผมมันก็จะดูสวยดูหรูหราขึ้นนะครับผมในส่วนของด้านข้างนะสวมใส่ล้อแม็ก two-tone ขนาด สิบหก นิ้วก็แม็กก็ลายสวยดีแต่แม็กมันเล็กไปหน่อยคือถ้าได้แม็กขอบ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด มันจะดูแน่นกว่านี้มันจะดูมันจะดูหล่อกว่านี้เออตัวรถเนี่ยมันดูดูดีแล้วแต่ว่าล้อมันเล็กไปนิดนึงนะผมอันนี้ได้ล้อ สิบหก นะผมในส่วนของยางที่สวมใส่ก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ยางสภาพยังดีอยู่คุณยังไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับผมอ่าแต่ถ้าซีเรียสก็เปลี่ยนได้อันนี้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะฮะด้านหลังเนี่ยออปชันความปลอดภัยที่ได้มาก็คือจะมีในส่วนของ parking sensor มีกล้องมองหลังให้นะครับผมแล้วก็ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนะฮะก็จะเป็นไฟท้ายที่ดูสวยดูดีดูหล่อขึ้นนะผมการตกแต่งของเขาก็จะดูแบบเป็น minor change มากขึ้นนะผมเออไม่ใช่แค่เปลี่ยนแค่ไฟหน้าอย่างเดียวนะเปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปความปลอดภัยก็ให้มาครบนะฮะกล้องมองหลัง parking sensor ในส่วนของระบบเบรกก็ให้มาครบเหมือนกันนะฮะก็จะมี เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะผมระบบช่วยเหลือการออกตัวทางลาดชันนะครับมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว วี เอส ซี การลื่นไถล ที อาร์ ซี ต่างๆนานามีให้ครบหมดนะครับผมคุณไม่ต้องห่วงนะแล้วก็รวมถึงภายในเนี่ยก็จะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยเจ็ดตำแหน่งนะผมเจ็ดตำแหน่งมีตรงไหนบ้างมีหัวเข่าคนขับ มีม่านถุงลมด้านข้าง มีถุงลมด้านข้างแล้วก็ถุงลมด้านหน้านะผมมีทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะครับ ก็มีรอบคันเลยนะ มีรอบคันเลยก็ถือว่าดีนะครับผมถือว่าดีต่อผู้บริโภคนะครับผมอ่ะทีนี้เมื่อเราเข้ามาอยู่ภายในนะผมเรามาดู option ภายในดีกว่าว่ามีอะไรใช้งานบ้างนะครับผมด้านในเนี่ยเริ่มจากที่คนขับนะครับผมคนขับเนี่ยคุณจะได้พวงมาลัย multifunction นะผมในส่วนของด้านซ้ายเป็นการควบคุมเครื่องเสียงเครื่องเล่นรับสายโทรศัพท์ ด้านขวาจะเป็นในส่วนของการควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะฮะหน้าหน้าจอตรงกลางนี้เอาไว้ดูข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลือง ระยะทางที่ใช้งานไปการสตาร์ทรถว่าใช้ระยะเวลาไปกี่ชั่วโมงแล้วนะครับผมก็จะอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะผมเป็นระบบแจ้งเตือน message ต่างๆ ด้วยนะฮะก็ถือว่าดีเลยครบทุกอย่างนะผมเป็นเมนูภาษาอังกฤษอุณหภูมิภายนอกแล้วตำแหน่งเกียร์ต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้แหละนะเป็นหน้าจอสีที่เป็นแบบไม่ได้สีแบบสีสันแบบโทรศัพท์มือถือนะเป็นสีเป็นสีแบบสีสีเออง่ายๆนะผมดูง่ายๆนะฮะก็ไม่ได้แบบแยงตาอะไรมาก แล้วก็ด้านข้างของเขาก็จะเป็นวัดรอบแล้วก็วัดความเร็วนะผมระดับเชื้อเพลิง แล้วก็ระดับความร้อนนะฮะก็มีแค่นี้นะผมก็ดูง่ายๆสบายตานะครับผม แล้วก็พวงมาลัยของเขายังไม่หมดนะ ก็จะมี paddle shift ให้นะผมอยู่ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยเอาไว้ change เกียร์เพราะว่าคันนี้มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed มี manual mode ให้ใช้งานนะผมก็สามารถที่จะ shift เกียร์ change เกียร์ได้นะผมเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่เข้าไปอีกนะฮะแล้วก็ด้านหลังของพวงมาลัยก็ยังไม่หมดอีกมันเยอะมาก มี cruise control ให้นะผมเป็น cruise control แบบธรรมดา เป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ แต่ยังไม่มีระบบแปรผันเบรกเองตามเลนนะผมยังไม่มีนะ Toyota Safety Sense ยังไม่มีในรุ่นนี้นะครับผมจะเป็น cruise control แบบยุคแรกๆเออต้องบอกอย่างนี้นะครับผมอยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะเป็นก้านน้อยๆอยู่ทางขวามือนั่นเองนะฮะก็ใช้งานง่ายดีนะครับผมมีให้ใช้ก็ลองใช้ดูนะผมมันใช้งานง่ายนะถ้าขับทางตรงยาวๆไกลๆเนี่ยอย่างเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะ มันช่วยได้เยอะ มันทำให้เราไม่เมื่อยล้าในการขับขี่มากนะครับผมในส่วนของ Cruise Control เนาะแล้วก็ตรงกลางนะผมเป็นเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสนะฮะที่คุณเห็นเนี่ยก็จะมีระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะ iPod แผ่นดิส ดี วี ดี นะครับผม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้อยู่แล้วนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะก็ถือว่าให้ระบบมาค่อนข้างครบนะครับผมค่อนข้างครบเลยก็มีเมนูต่างๆเนี่ยให้เลือกนะมันสามารถไปเชื่อมต่อตัวดิจิตอลทีวีก็ได้นะ เพราะว่า front ของ Toyota เนี่ยมันเชื่อมต่อได้ง่ายมากนะผมให้ร้านประดับยนต์เขาทำให้ก็ได้นะฮะมีเสาอากาศภายในนะผมแล้วก็มีกล่องดิจิตอลทีวีเชื่อมต่อซ่อนอยู่ข้างในนะครับผมก็สามารถที่จะดูหนังได้ แล้วก็แต่ว่าต้องปลดล็อกก่อนนะหน้าจอน่ะคือถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยมันจะมีระบบ safety หน้าจอเวลาเราดูหนังเนี่ยถ้าเราขับรถอยู่นะหน้าจอจะดับนะครับผมคุณต้องไปหาวิธีปลดล็อกเอานะผมอ่าอันนี้ก็เป็นบอกวิธีบอกกล่าวกันนะครับผมก็ต้องปลดล็อกก่อนมันถึงจะใช้งานได้ตอนขับขี่นะฮะไม่งั้นมันจะจะสัมผัสอะไรไม่ได้เลยนะครับผมถัดลงมาด้านล่างนะผมจากเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศเป็นแบบ single zone นะฮะมีระบบควบคุม ความสมดุลอากาศภายในรถ nanoe นะฮะ ไอ้ Nano E ตัวนี้มันดียังไงมันดีสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้มันจะปล่อยประจุขั้วลบนะครับผมมาฆ่าเชื้อแบคทีเรียมาดักจับฝุ่นที่อยู่ภายในเนี่ยทำให้อากาศภายในรถมันสะอาดนะครับผมมันจะมีปุ่มตรงนี้ก็สามารถเปิดใช้งานได้นี่คือเปิดใช้งานแล้ว Nano E นะครับผมมาก็จะมีไฟติดขึ้นมานะผมตรงนี้ก็ถือว่าดีนะผมแล้วก็ช่องการเชื่อมต่อต่างๆก็มีมาให้ครบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ปลั๊ก Outlet มีมาให้ครบหมดนะครับผมก็ถือว่าดีนะฮะถือว่าครบหมดนะครับผมที่พักคงพักแขนที่วางแก้วน้ำอะไรต่างๆก็มีมาให้นะฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ Toyota ในรุ่นนี้มันมีคือเบรกมือไฟฟ้าแต่มันไม่มีไม่เป็นไรนะครับผมเบรกมือไฟฟ้ามันไม่มีนะผมอย่างคู่แข่ง Honda Civic เอฟ ซี เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะฮะ หนึ่งจุดแปด อี หรือว่าถัดขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ยคือเขาได้หมดไงเขาได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะฮะแต่ใน Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี ไม่มีเป็นเบรกมือธรรมดาอันนี้ก็ผมไม่ได้ติดใจอะไรนะผมแต่เขาให้อย่างอื่นมาทดแทนก็ถือว่าโอเคแล้วอย่างกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติแบบเนี้ยเออก็ดีนะครับผมใช้งานอันนี้ได้ใช้งานทุกวันอยู่แล้วเวลาขับกลางคืนใช่ไหมเวลา Fortuner มันขับตามหลังเนี้ยมันก็ไม่แยงตาเรานะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าดีแต่ว่า Civic เขาไม่ให้มาเออนี่ก็แลกเปลี่ยนกันไปนะผมบางอย่างมีบางอย่างไม่มีอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการตลาดของเขาแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้นะผมในส่วนของวัสดุภายในนะครับผมวัสดุภายในเนี่ยเขาให้มาดีนะเป็นนวมบุนุ่มไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้าแผงประตูด้านข้างนะผมเป็นนวมบุนุ่มมาวัสดุค่อนข้างพรีเมียมเลยและการเก็บเสียงเนี่ยอย่างที่เราขับมานะผมผมก็ขับอยู่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งนะผมก็เร่งเร่งประมาณนี้แหละนะฮะเสียงลม มีเข้ามาเล็กน้อยมากนะผมเล็กน้อยมากๆคือถ้าคุณไม่ติดภาพลักษณ์ที่มันเป็นรถสาธารณะนะสำหรับ Toyota Corolla Altis เนี่ยมันเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะ ช่วงล่างก็นุ่มนะผมคือถ้าท่านใดไม่ได้เป็นคนขับรถแบบต้องการช่วงล่างแน่นๆ firm ๆนะ Toyota Altis เนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์เพราะว่าซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากนะผมซับแรงสั่นสะเทือนดีมากนะผมแล้วก็ช่วงล่างค่อนข้างที่จะออกไปแนวนุ่มๆขับเรื่อยๆนะฮะไม่ได้เน้นซิ่งอะไรมากถือว่าดีเลยนะผมการเก็บเสียงก็อยู่ในระดับที่รับได้รับได้นะผมคือถ้าเราไม่ได้ขับแบบเร็วมากหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบเสียงลมเนี่ยมันก็มีเล็ดลอดเข้ามาแต่มันน้อยมันน้อยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าเป็นรถที่ดีอ่ะและการดูแลรักษาก็ถูกด้วยนะครับผมถูกมากจริงๆนะฮะคือท่านใดที่รู้แหล่งอะไหล่ของรถแท็กซี่เนี่ยคุณสบายเลยสบายเลยจริงๆเพราะว่า อะไหล่ค่อนข้างถูกมากๆ และการดูแลรักษาเนี่ยจะถูกตามไปด้วยนะผมเออและคันนี้เป็นรุ่น V การตกแต่งมันไม่ได้รถแท็กซี่ทั่วไปอย่างด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายก็ได้มีม่านบังแดดให้เห็นปะ มีม่านบังแดดให้นะผมแต่ว่ามันเป็นแบบใช้มือดึงนะไม่ใช่แบบไฟฟ้านะผมแบบใช้มือดึงนะนี่ก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ใช้งานนะครับผมก็เพิ่มความแตกต่างระหว่างรถสาธารณะกับรถส่วนบุคคลละกันนะฮะก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้นะผมนะในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังนะผมก็นั่งได้เหลือเฟืออยู่แล้วนะฮะเหลือเฟืออยู่แล้วค่อนข้างกว้างนะฮะค่อนข้างกว้างนั่งสบายเบาะนุ่มมีที่พักแขนให้มีที่วางแก้วน้ำให้มีปลั๊กเกี่ยวกับการชาร์จแบตให้สองพอร์ตเป็น ยู เอส บี Type A นะสองพอร์ตเลยนะผมไม่ต้องมาหาหัวแปลงเอาแค่สายที่เรามีอยู่เสียบปุ๊บก็ชาร์จแบตได้เลยนะตรงนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอวนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผมจะไปสรุปให้ฟังครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้นะบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะผมออปชั่นก็ดีขับก็ดีนะการดูแลรักษาก็ถูกนะผมในราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทรถปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น หนึ่งจุดแปด V Minor Change นะผมคันนี้นะท่านใดที่สนใจนะผมโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะผม ดาวเริ่มต้น ห้าสิบสี่ บาทนะผมพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันนะผมท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะผมเพราะว่าระยะเวลาถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะผมอ่าแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางบริษัทกำหนดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.